ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GH_KENGODHAND นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลง story ด่านที่ 25 นะครับ ลงโหมดยากนะครับ ตัวที่ผมจะไปก็จะมีพุซี่นะครับพุซี่คูลเลอร์ คีสรุนะครับ แล้วก็คาตาคุริครับผม ตัวเงินก็เหมือนเดิมครับ ไอจังกับสปีด เดี๋ยวเราจะไปลง story ด่าน 25 กันนะครับผม พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม ไป อันนี้นะครับ ด่านที่ 25 ก่อนอื่นก็กดโหมดยากก่อนเลยนะครับ กดโหมดยากแล้วก็วาง Speed Wagon ครับผม ใครที่มีวิธีที่ผ่านง่ายกว่านี้ก็ ลองมาแบ่งประสบการณ์กันดูนะฮะ แต่ว่าผมเคยลงแบบเคยใช้ตัวพวกนี้ลงแล้วก็ผ่าน บางทีก็ไม่ต้องใช้ พูซี่ก็ได้ครับ ใช้พวกชาโด โกคูมันก็ได้เหมือนกันครับ แต่ผมคิดว่าตัวพุซี่เนี่ยมัน buff เงินเยอะแล้วก็วางได้หลายตัวไง ก็เลยเอาพุซี่มาแทนนะผม อัพเงินครับผม แล้วก็วางคิดสรุปผมคิดสรุ แล้วก็วางคิดสรุตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวอัพเงินต่อครับผม เดี๋ยวกดแค่คูณ2พอนะครับ เดี๋ยวถ้าคูณ3เดี๋ยวมันจะไวเกินไป แล้วก็วางคิดสรุเพิ่มอีกครับ วางเพิ่ม แล้วก็ อัพ speed ต่อ ตัวนี้อันตรายที่สุดต้องระวังให้ดี ระวังคิดสรุเพิ่มครับ วางเป็น ฝั่งละ4ตัว แล้วก็อัพแล้วก็ฟาร์มเงินต่อครับผม แล้วก็วางไอ้จังตรงนี้ครับผมไอ้จัง วางระวังตรงนี้ฮะ แล้วกด buff ไปเลย แล้วก็วาง พุซี่สักตัวฮะ วางกันไว้สักตัว โอเค แล้วก็ฟาร์มเงินต่อเลยครับผม แล้วก็ปรับเป็นโคลเซตนะฮะ ให้มันตีตัวที่ใกล้ที่สุด อัพหนึ่งขั้นแล้วก็ปรับเป็นโคลเซต โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะอัพคีสรุกันนะฮะ อัพคิตารุอีกขั้นหนึ่ง โอเค โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะเก็บเงินวาง cooler กันนะฮะ วาง cooler ให้ตันหนึ่งตัวเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้อัพเงินไปก่อนครับ cooler ยังไม่ได้ครับ อัพเงินไปก่อนตังเหลือก็เหมือนเดิมครับมาอัพคิซารุ โอเค ปรับเป็นโคเซ็ต ให้มันตีตัวใกล้ที่สุด โอเคต่อไปเราวาง cooler ครับผม อัพตันเลยฮะ พอตันปุ๊บเราก็ปล่อยลูกน้องออกมาแล้วเราก็คูณ3ไปเลยครับผมตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัย ตามเงินเลยครับผม ตังเหลือก็ไปอัพคิทารุครับ เนี่ยอัพให้มันตีเป็น circle อย่างเงี้ยวงมันใหญ่ อัพ ผมไล่อัพเลยแล้วกัน ตามกันต่อครับผม ตามกันต่อ เดี๋ยวคาตาเราจะวางตอน wave 13นะ13โอเคไม่น่ามีแล้วแหละ เอาคิดจะรู้ไป เอาถึงแค่ขั้นนี้ก็พอแล้ว ต่อไปเราวางคาตาตรงนี้หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมพูดหนึ่งแป๊บนึง ตรงนี้หนึ่งตัวนะเนี่ยตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัว โอเคครับผมที่เหลือก็วาง cooler ให้หมดเลยครับผม เราเน้น cooler เลย เน้น cooler ฝั่งแบ่งฝั่งกันนะครับฝั่งละ4ตัวก็ได้ครับ ฝั่งละ4ตัว ฝั่งละ4ตัว เดี๋ยวตังค์ที่เหลือก็อัพคิทารุไปเลยครับผม อัพคิทารุไปเลย เอาลืมกดคูณ2เอาคูณ3เลยนะ ลืมอัพคิทารุเอ้ยลืมกดคูณ3โอเคอัพคิทารุไปเลยครับผม เอ้ยมาฝั่งนี้มั่ง ตังค์ไม่พอละ โอเค น่าจะไม่มีแล้วแหละน่าจะผ่านแล้ว สบายสบาย สบายสบาย ไอตัวเนี้ยอันตรายมากเนี่ยเพราะเลือดมันยิ่งน้อยมันยิ่งวิ่งเร็ว เราต้องระวัง ใครไม่มีพุซี่ก็เอา โกคูชาโดมาก็ได้ครับเอาตัวอะไรที่มันบูทกันเยอะๆ ส่วนใครไม่มีคิซารุก็เอาฟิเซอร์มาก็ได้ครับผม ฟิเซอร์ โอเคขายคาตาตัวนี้ไปเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้วอัพ ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วสโลไปแล้ว ขาย ขาย ผ่านแล้วครับผมชิวๆสบาย สบายสบาย อัพไปตังมีเขาใช้มีประโยชน์ สบายสบาย โอเค เรียบร้อย โอเค ผ่านละ แทม แทม โอเคครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
If you know, if you see, you know you have to know.